ไม่ใช่คนอย่างนั้นครับมันมีอะไรไปก่อนหน้านั้นมากกว่านั้นนะครับ ถึงทำให้คนเป็นพ่อที่ลูกกำลังจะตาย นี่นะครับ จึงต้องตะโกน
จากกรณีเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะเขาออกมาโพสต์คลิปแล้วก็แฉแชทข้อความนะครับ ความ วี ไอ พี ของคุณจอนนี่มือปราบ ที่มีการโวยวายลั่นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้เกียรติตนเองแล้วก็ดูแลรักษาลูกสาวแล้วก็แม่ยายที่ประสบอุบัติเหตุมานะครับวันนี้มีคำชี้แจงจากลูกผู้ชายอย่างคุณจอนนี่มือปราบออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับย้อนไปก่อนกรณีคลิป ประเด็นโด่งดังในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับของคุณจอนนี่มือปราบหรือว่าดาบตรียุทธพลศรีสมพงษ์ที่ออกมาไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ร่ำไห้ขอให้ชาวอุบลราชธานีเนี่ยเปิดทางเพื่อ ส่งลูกสาวและก็แม่ยายที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนในสังคมเป็นจำนวนมากนะครับ และ เพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะเนี่ยเขาได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่มันมีคนโวยวายอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินออกมา เหตุเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับโดยคนที่กำลังโวยวายเนี่ยมีน้ำเสียงคล้ายคลึงกับคุณจอนนี่มือปราบที่ตะโกนขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้เกียรติตนเองนะครับเพจดังกล่าวยังโพสต์เพิ่มเติมด้วยครับว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยยังไม่ทันได้ลงจากรถเลยก็ไปด่าไปเร่งเวรเปรและเจ้าหน้าที่ให้รีบมารับไม่เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเวลาในการแต่งเอ่อแต่งตัวป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งที่ลูกสาวของตนเองก็มีความเสี่ยงสูงและอาการของลูกเนี่ยก็อยู่คงที่เพียงแค่ย้ายจากโรงพยาบาลชุมชนมาที่โรงพยาบาลจังหวัดเท่านั้น อยากให้ทำตัวใจเย็นแบบคนปกติไม่ใช่มาถึงต้องเรียกร้องเป็นความ วี ไอ พี ทุกอย่างตะโกนโวกเวกโวยวายให้คนเนี่ยหันมามองทั้งโรงพยาบาลเหมือนจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดังมีชื่อเสียง ประมาณนั้น ทางเพจยังออกมาเปิดเผยแชทข้อความอีกครับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแม่ยายของคุณจอนนี่แขนหักขาหักครั้งแรกจะมีการส่งตัวแม่ยายไปโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดอุบลแต่เจ้าตัวไม่ไปครับเนื่องจากโรงพยาบาลเรียกค่าใช้จ่าย สามแสน ถึง ห้าแสน จอนนี่ต้องการส่งคุณแม่ไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่รับเพราะแม่ยายคุณจอนนี่ติดโควิดอยู่ครับรอให้โควิดหายก่อนแล้วจะมาต่อกระดูกให้เขาบอก ต่อมาส่งไปวารินชำราบทางวารินชำราบก็ตอบแบบเดียวกับสรรพสิทธิประสงค์เลยครับไม่รับคุณจอนนี่มีการไปโวยวายกับทางผอ.โรงพยาบาลผอ.จึงประสานไปไปยังจังหวัดจังหวัดก็ประสานให้โรงพยาบาลวารินชำราบเนี่ยรับในที่สุดสุดท้ายภายหลังก็ต้องส่งตัวแม่ยายคุณจอนนี่เนี่ยมารักษาที่สรรพสิทธิประสงค์ครับ และเมื่อวานนี้คุณจอนนี่เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความอัปเดตอาการนะครับบอกว่าพ่อแม่ทำทุกอย่างภาวนาทุกอย่างเพื่อให้หนูและยายพ้นขีดอันตรายโดยเร็วหายเจ็บปวดโดยเร็วตลอดนะลูกสภาพจิตใจของพ่อกับแม่ย่ำแย่สุดๆหวังให้เจ้าพ้นขีดอันตรายโดยเร็วรีบกลับมาปกติโดยเร็วพ่อนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ อัปเดตอาการลูกสาวผมถอดท่อช่วยหายใจออกตั้งแต่ เก้าโมงของเมื่อวานนี้ น้องมีอาการรู้สึกตัว ลืมตาได้ดิ้นได้ ร้องไห้ได้ ต้องอยู่ในการเฝ้าสังเกตการของหมอและพยาบาลเป็นระยะ ผมก็ได้แต่ภาวนาให้ดีขึ้นกว่านี้ อยากให้เธอรู้สึกสบายตัว ตอบโต้ได้มากกว่านี้ หมอก็ให้เธอเฝ้ารอดูอาการ ผมก็ได้แค่คอยไปถามพยาบาลอยู่ตลอดด้วยความเป็นห่วงและวิตก นี่นะครับ และล่าสุดครับคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นในสังคมนะครับ คุณจอนนี่มือปราบก็มีการโพสต์คลิปคำชี้แจงของลูกผู้ชาย หากผมทำอะไรผิดไปผมกราบขอโทษนะครับ ด้วยความเคารพครับ จอนนี่มือปราบลองไปชมคลิปที่ออกมาขอโทษสังคมต่อประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นครับ
ผมเห็นคลิปข่าวที่ลงข่าวเกี่ยวกับผมนะครับ ก่อนอื่นผมกราบขอโทษทุกๆท่านด้วยลูกผู้ชายนะครับ แต่ผมขอนำเรียนชี้แจงว่ามันก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์ไปมากกว่านั้นนะครับคลิปเพียงสั้นๆณเวลานั้นนะครับ ผมก็ถูกทุกหลายๆคนนะมองว่าผมแสดงอาการไม่เหมาะสมถึงอย่างไรผมก็ไม่โต้แย้งครับผมเป็นบุคคลสาธารณะน้อมรับน้อมฟังน้อมรับคำด่าคำติคำชมโดยตลอดนะครับผมไม่ขอไปพูดไปมากกว่านี้นะครับอขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับด้วยลูกผู้ชายชื่อจอนนี่นะครับนะครับแต่ข้อเท็จจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับมันมีอะไรไปก่อนหน้านั้นมากกว่านั้นนะครับถึงทำให้คนเป็นพ่อที่ลูกกำลังจะตายนี่นะครับ จึงต้องตะโกนร้องออกมานะครับตอนนี้ผมก็ได้แต่คิดดีทำดีเพื่อตั้งจิตกุศลให้ลูกผมแม่ยายผมหายป่วยโดยเร็วสิ่งไหนที่ผมผิดพลาดผมกราบขอโทษประชาชนทั่วประเทศนะครับด้วยความเคารพครับจากใจจอนนี่ครับ
นี่นะครับก็เป็นคำชี้แจงของคุณจอนนี่หลังจากที่มีคลิปออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการไปโวยวายต่อว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินนะครับก็ชี้แจงตามนี้ขอโทษแบบลูกผู้ชายนะครับก็ให้สังคมตัดสินกันนะครับแล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมองข่าวไอ Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ